จะคิดว่าโอ้สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจะไม่ตกนรกเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันไม่ตกนรกอีก นั่นแหละการที่จะเข้าสู่สมบัติ ที่เลิศที่ประเสริฐที่เป็นอริยสมบัติ มันก็เป็นไปได้ยาก ผู้นี้ต้องตัดสินปัญหาจริงๆนะลูกนะ ยอม สลัด ความอยากทั้งหลายออกจากใจ ยอมที่จะสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือไม่หวั่นไหวในคุณพระรัตนตรัย จึงจะสามารถปิดอบายภูมิได้ ไม่งั้นปิดอบายภูมิไม่ได้นะลูกนะ ไม่งั้นปิดอบายภูมิไม่ได้อ๋อผมก็สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่วิหารใหญ่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุอรหันต์ ผมจะไปตกนรกได้ยังไง อันนั้นเป็นความคิดที่ผิด ตราบใดที่ยังไม่สามารถ ทำให้จิตเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันได้ พวกเธอทั้งหลายย่อมที่จะเข้าสู่ทุกขติภูมิ ตกนรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างนั่นแหละ ขอให้ลูกเข้าใจอย่างนี้นะอย่างนั้นทำยังไงจึงจะสามารถยกระดับจิตออกจากทุกขติภูมินี้ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ต้องเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หลวงปู่สอนลูกนี่สอนด้วยความเมตตานะ ทำไมจึงสอนลูกออกจากเครื่องรางของขลัง ออกจากเดรัจฉานวิชาออกจากสายมูก็เรื่องนี้แหละ ฤทธิเดชพวกนี้เป็นโลกียะ ฤทธิเดชพวกนี้ ไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระไปทำก็เปรียบเสมือนว่าพระนั้น อวดอุตริมนุษยธรรม ผิดแล้วเรื่องนี้ ลูกรู้หรือลูกทราบหรือไม่ว่าครูบาอาจารย์ที่ทำเครื่องรางของขลังส่วนมากเวลาตายแล้วไปจมอยู่ในนรก ลูกคิดว่าเป็นผู้พิเศษเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ ลูกลองพิจารณาไตร่ตรอง หรือไม่ว่าพระเทวทัตยิ่งห่อเหินเดินฟ้าได้ แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ด้วยฤทธิ์ แต่ผลสุดท้ายทำไมพระเทวทัตต้องไปจมในมหาอเวจีนรก อย่างนั้นผู้ที่ทำเครื่องรางของขลัง พวกสายมู ส่วนมากเวลาตายจึงไปจมในนรก ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เปรียบเสมือนโซ่คล้องคอลากลงไป เป็น ขบวนใหญ่ขบวนยาว เห็นไหมล่ะนั่นต้องเห็นนรกนะลูกนะต้องเห็นสวรรค์เวลาเห็นแบบนี้ เราก็ไม่สงสัยเลย ว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของจริง เป็นของแท้อยู่อย่างนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปีเป็นของจริง ไม่ใช่ว่าของแปลกปลอมนะลูกนะแต่เราต่างหากแปลกปลอม พระต่างหากแปลกปลอม อุบาสกอุบาสิกาต่างหากแปลกปลอม นั่นแหละว่าทำไมหลวงปู่จึงเอาชีวิตแลก เพื่อต้องการให้ชาวพุทธเราออกจากเดียรัจฉานวิชา ออกจากพวกเครื่องรางของขลัง ออกจากพวกสายมูออกจากสิ่งที่ไร้ประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์ ก็คือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นทางเดินที่เข้าสู่ สุคติภูมิได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าผู้ใด ทิ้ง สายมูทิ้งการนับถือที่ผิดๆมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กลุ่มนี้ ไม่มี โอกาสดอกลูกที่จะลงสู่ทุกขติภูมิมีแต่ขึ้นสูงยิ่งขึ้นไปในสุคติภูมิ คือตัดสินปัญหาได้เลย ผู้ผู้ไหนไอ้ กลุ่มใด ยังเอาพวกสายมู ยังไปนับถือพวกกุมารตงกุมารทองนางกวักนางไกวเครื่องรางของขลังเป็นอาจารย์พญาครุฑพญานาคฤาษีชีไพรเป็นอาจารย์ กลุ่มนี้ ย่อมที่จะตกนรกหมกไหม ลูกคิดไม่ถึง พวกฤาษีชีไพรคงจะมีฤทธิ์มีเดชคงจะไม่ตกนรกหมกไหมเป็นไปไม่ได้ พอเหินเดินฟ้ามาหรือจะล่องหนหายตัวไปไหนก็ตามอ่ะ พวกฤาษีพวกนี้ยังตกนรกอยู่เพราะไม่ใช่พระอริยบุคคล นี่เป็นสิ่งที่ตายตัวนะลูกนะ ดังนั้นการที่สร้างเจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่นี่ พวกลูกคิดว่าจะไม่ตกนรกเป็นไปไม่ได้อะ ยกเว้นที่ลูกสามารถทำให้จิตใจของลูกเข้าสู่ คุณงามความดีที่สมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่นับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นจะนับถือแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นจะไม่กราบใครใดๆในสามแดนโลกธาตุจะกราบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แม้นมีพวกอสูรหรือเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิภูตผีปีศาจ มาทำลายทำลาย ฆ่าให้ตาย ถ้า เลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจึงจะยอมไว้ชีวิต บุคคลกลุ่มนั้น ไม่ยอมคือสละชีวิต มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พวกนี้จะไม่สะทกสะท้าน พวกมิจฉาทิฏฐิกลุ่มนั้น ไม่สามารถที่จะทำลายทำลายได้ จิตของบุคคลกลุ่มนั้นเป็นจิตอริยบุคคล ทรัพย์สมบัติในสามแดนโลกธาตุ หรือทรัพย์สมบัติของพระมหาจักรพรรดิ เทียบกับ ทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ของพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันไม่ได้ต่างกันละฟ้ากับดิน พระมหาจักรพรรดิ เวลาที่จะทำศึกไม่ต้องใช้ศาสตราวุธ ไปที่ไหน บ้านเมืองนั้นหมอบราบคาบให้หมดเพราะฤทธิ์ของพระมหาจักรพรรดิ ไม่ต้องใช้ศาสตราวุธไม่มีการฆ่าฟันลันแทงกันแต่เมืองนั้นยอมยกให้ทั้งหมดแม้นขึ้นไปสู่เทวโลก ท้าวสักกะก็ต้องแบ่ง ทรัพย์สมบัติหรือแบ่งการปกครองให้กึ่งหนึ่ง แบ่งพระนางบำเรอที่เป็นแสนโกฏให้กับพระมหาจักรพรรดิ ให้ท่านอยู่ได้อย่างสบายเพราะพระพระมหาจักรพรรดิเหนือกว่าเทวดา ในกามภพ เทวดาในกามภพต้องมอบให้กับพระมหาจักรพรรดิ เก่งขนาดนั้น บารมีก็ยังสู้ พระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันไม่ได้ก็เหมือนพวกเรานี่นะ ไม่ยอมนับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นไม่ยอมนับถือพวกเครื่องรางของขลังเป็นอาจารย์จะนับถือแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ตายก็ตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่เชื่อเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อพวก จิตวิญญาณต่างๆที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เชื่อพวกเปรตพวกอสุรกายใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เชื่อร่างเจ้าเข้าทรงไม่ได้เชื่อหมอดูหมอเดาไม่ได้เชื่อศาสนาอื่นศาสดาอื่นลัทธิอื่นเชื่อแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นกระทำอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันเป็นหญิงเป็นชาย เป็นเด็กจำความได้รู้ความตั้งเจ็ดปีขึ้นไป ไม่ยอมนับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าแม้นพวกมารจะมาฆ่าก็ไม่สะทกสะท้านเพราะได้มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วตายก็จะตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้นี้แหละเรียกว่าพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันผู้นี้ปิดอบายภูมิอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ชาวพุทธเราไม่เข้าใจสิมันคนละโลก ส่วนมากก็จะเรื่องการก่อสร้างเป็นใหญ่ เรื่องสายมูเป็นใหญ่เอาพญานาคเป็นใหญ่เอาฤาษีเป็นใหญ่ เอาอะไรล่ะ พวกกุมารตมกุมารทองเป็นใหญ่เอาสิ่งที่ไร้สาระที่นอกพุทธศาสนาเป็นใหญ่ ทิ้งหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไปหมดเลย นี่ผลสุดท้ายเป็นไงอ้าวมาพิจารณาดูนะตายแล้วก็ต้องไปจมในนรก เพราะว่าจิตไม่ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือพูดง่ายๆว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตนี่แตก ก็จะกระจายไปทุกจุดเอานี่ก็ดีนะ ถือเทวดาก็ดีนะถือภูตผีปีศาจก็ดีนะเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ดีนะที่จะได้ถูกหวยรวยเบอร์บ้างเออถือพญาครุฑพญานาคก็ดีนะที่ได้ถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีพญานาคจะมาบอกหวยบอกเบอร์บ้างเออเอ้ยก็เรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงนี้ดีนะ ผีกลุ่มนี้จะได้มาบอกหวยบอกเบอร์บ้างจอมปลวกนี้เออแม้แต่คางคกนี่ก็เออคงจะดีนะกราบคางคกบ้างกราบพวกเต่าบ้างเป็นอาจารย์กราบพวกปลาไหลบ้างสารพัดที่จะทำกราบต้นไม้บ้างเออเอาพวงมาลัยไปลอยต้นไม้กราบต้นไม้บนบานศาลกล่าวขอหวยขอเบอร์นี่เนี่ยลูกเขาเรียกว่าจิตมันแตกซ่าน จิตไม่เป็นชาวพุทธทั้งที่ใน ตำราหรือว่าในทะเบียนบ้านถือพุทธศาสนาแต่ว่าพวกเราไม่ใช่ชาวพุทธ ยากมากนะลูกนะปัจจุบันเป็นแบบนี้ ทำยังไงจึงจะสามารถที่จะทำให้จิตใจตัวเองเป็นพุทธะได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ต้องยอมมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าจริงๆจึงจะสามารถออกจากทุกขติภูมิได้นะลูกนะการก่อสร้าง ก็เอาพอดีพองามในวัดวาอาราม ไม่ใช่ว่าเกินถ้าเกิน มีแต่จมกับจม ครูบาอาจารย์รูปนั้น ก็มีแต่จมกับจม ไม่มีนะลูกนะ ที่จะให้พระ สมณเพศไปก่อก่อช่างช่าง คนในตำราที่ ในสมัยพุทธกาลก็จะเห็นเพียงพระโมคคัลลา คุมการก่อสร้างของพระนางวิสาขา พระโมคคัลลาก็เป็นพระอรหันต์ เป็นพระผู้ทรงทรงฤทธิ์ทรงเดช พระนางวิสาขาจะสร้างวัด กลัวว่าจะมีพวกพญามาร เข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวาย ที่จริงแล้วพระนางวิสาขาเนี่ยจะเคารพพระอานนท์ที่สุดแต่ผลสุดท้ายก็ต้องเอาพระโมคคัลลา อาศัยพระผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดช เวลาที่ เอาพวกอะไรล่ะรถอย่างนี้เกวียนอย่างนี้ไปขนอิฐขนหินขนปูน มาสร้างวัด ก็จะให้ครูบาอาจารย์ที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชนั่งไปในยานนั่งไปในรถ เพื่อป้องกันภัยวิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นรถมันมีนะลูกนะในสมัยพุทธกาลก็มีนะ ถ้าพูดถึงพระนางวิสาขาสร้างวัด กลัวว่าพญามารจะเข้ามายุ่ง พระอานนท์ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช เป็นเพียงพระโสดาบันแต่พระโมคคัลลามีฤทธิ์มีเดช พระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นผู้เลิศด้วยฤทธิ์พระนางวิสาขาจึงเลือก พระโมคคัลลา และ ที่เป็นบริวารหมายถึงลูกศิษย์ของพระโมคคัลลาห้าร้อย นั่นก็ทรงฤทธิ์ทรงเดชครูบาอาจารย์เป็นยังไงลูกศิษย์ก็เป็นอย่างนั้น ลูกศิษย์ก็ทรงฤทธิ์ทรงเดชนะนั่น นั่นภิกษุห้าร้อยรูปทรงฤทธิ์ทรงเดชที่เป็นลูกศิษย์ของพระโมคคัลลา เวลาที่เอา รถไปขนเอาพวกหินก้อนหินใหญ่มาสร้างวัดพระก็ต้องนั่งไปดูแลกันโดยธรรม อันนี้ในสมัยพุทธกาลพูดถึง อันนี้เป็นพระอริยบุคคลนี่สร้างวัดเอ้ยเป็นผู้ที่ดูแลการก่อสร้างนี่แต่โมคคัลลาไม่ได้สร้างวัดนี่ นั่นจนพระนางวิสาขาสร้างวัดเสร็จ โดยที่ไม่มีพวกอสูรพวกพวกกลุ่มนี้พวกมารพวกนี้จอมอสูรกลุ่มนี้ไปทำลายทำลาย อยู่อย่างสบายคือสร้างวัดเสร็จอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ไงนี่โดยที่มีพระอรหันต์ เป็นผู้ที่ดูแล แต่ว่าพระโมคคัลลาก็ไม่ได้ก่อสร้างประชุมสงฆ์ปั๊บตรงนี้สมควร ที่จะสร้างศาลา คณะสงฆ์รับทราบตรงนี้ที่จะ สมควรที่จะสร้าง ทางจงกรมสร้างกุฏิวิหารตรงนี้สมควรที่จะสร้างเวชกุฎีตรงนี้สมควรที่จะสร้างโรงครัวเห็นไหมล่ะ ให้คณะสงฆ์แสดงที่ก็มีมาในสมัยพุทธกาลนะ แต่ทุกวันนี้เป็นยังไงเอาคนละโลกเนี่ยเราก็มีกิเลส เราก็มีกิเลสโยมก็มีกิเลส ก็สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เราสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารนี่ละสร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ที่จะเป็นอานิสงส์ที่เพิ่มพูนพอกพูนเวลาตายแล้วจะไปเกิดในเทวโลกไปเกิดจริงไหมล่ะ ไปเกิดจริงไหมล่ะ ไปเกิดในเทวโลกจริงไหม ถ้าตราบใดที่จิตยังไม่ใช่พระอริยบุคคล เธอก็จะ ไม่สามารถขึ้นเทวโลกได้ง่ายๆเราจะสัง